It's calling us.
โอ้ย โอเคฮะ ตอนนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับเกม Surgeon Simulator 2013 part ที่ 2 นะครับ ก็ part แรกเนี่ยก็โชว์ fail ไปรอบหนึ่งกันนะ เอ้ยสองรอบดิ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นเอ้ย อะไรมึงอะ กูจะเปิดรายการเงียบไปเลย เอ้ย โทรศัพท์เวน เอ้ย โอเคอะก็ มาเริ่มกันเลย ภารกิจที่2ภารกิจแรกนี่ไม่ต้องถามนะฮะผมผ่านได้ก็เพราะ ความเป็นหมอในตัวผม โอเค ภารกิจที่2ให้เปลี่ยนไต นะครับ ภารกิจแรกให้เปลี่ยนหัวใจอันนี้ให้เปลี่ยนไต เนี่ย ผมก็ใช้ คล่องขึ้นนิดหน่อย ก่อนอื่นเริ่มจากตัดลำไส้ก่อนเลยนะ โอเค พอลำไส้ขาดแล้วเราก็จะ เฮ้ย มีด พอลำไส้ขาดแล้วก็จะหยิบออกมานะครับ แล้วก็มาตัดส่วนต่อไปกัน เอ้ย มีดกูไปแล้ว เอา ชิบหายแล้ว มีดกูไปแล้ว เดี๋ยว มันมีอะไรตัดไส้ได้อีกวะ ดูท่าน่าจะไม่มีแล้ว เซ็งเลย จะเอายังไงดีวะ ไอ้ห่านี่มันตัดอะไรได้ปะวะ โอเค ต้องลองดู อ่ะ เอา ชิบหายแล้ว จะเอามีดนั่นไง นี่ เอานี้ตัดก็ได้ครับ ไม่เป็นไร จับขึ้นมาสิครับ จับขึ้นมานั่นแหละ ใจเย็น ใจเย็นนะ ใจเย็น อย่าทำแรง เดี๋ยวคนไข้กูตาย ขาดสักทีดีวะ ฮะ มันไม่ขาดวะ ฮะ ฮะ ไม่เข้าใจ เฮ้ย ฮะ ชิบหายอะ เฮ้ย นั่นแหละ ไม่ตรงว่ะ เดี๋ยว อ้าว กรรไกรอ่ะ จะเอากรรไกร จะทำยังไง มีดนี้ก็จะทะลวงเข้าไปได้ โอเค ต้องลอง เฮ้ย นะ ไม่ได้งี้เนี่ยครับ เดี๋ยว ได้ข่าวว่ายานี้มันช่วยทำให้เลือดหยุดไหล นะครับ ถือว่าดีมากนะ ยานี้ทำให้เลือดหยุดไหลนะ เนี่ยหยุดไหลแล้ว โดนคนไข้ทำให้เลือดหยุดไหลแต่ถ้าโดนหมอนี่เรื่องใหญ่เลย มึง โอเคโอเคโอเค นี่แล้วก็ให้บ๊อบ เฮ้ย คนไข้คนเดิมเหรอวะบ๊อบใช่ไหม ยังไม่เข็ดใช่ไหมบ๊อบ กูทำมึงตายไปตั้ง2 รอบแล้วยังไม่เข็ดใช่ไหม ฮะคราวที่แล้วอ่ะเฮ้ย ชิบหายแล้ว มานี่ นั่นแหละ ต่อไปก็ทำการเอ้ย นั่นอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ไตมันตัดยังไงวะไม่เข้าใจมันเลย เฮ้ย ตัดได้แล้วครับไต เดี๋ยวใจเย็นดิ เลือดอย่าเพิ่งลด ใจเย็น ฉีดยา ใจเย็นนะเว้ย อย่าเพิ่งลดนะเว้ย เฮ้ย ทำไมมันหยิบไม่ได้วะไตอ่ะ หยิบขึ้นมา ให้มันได้อย่างนี้สิ ทิ้งไปอ่ะ อีกข้างหนึ่งอ้าวมีด กูจะต้องหยิบอันใหม่เลยโอเค หยิบขึ้นมาแล้วก็ปาดละ โอเคโอเคขาดดิวะ ไม่ขาดใช่ไหม ขาดดิ โอเคขาดแล้วขาดแล้ว จากนั้นก็หยิบขึ้นมานะฮะ จะผ่านไหมวะเลือดก็ไม่ก็ใกล้หมดแล้ว เอาไว้ผ่านนะเว้ยออกรายการนะเว้ยเอาให้ผ่าน เอามานี่ หยิบขึ้นมา เอ้า พูดไม่รู้เรื่องเหรอ มึงจบหมอมาจากไหนเนี่ยฮะแค่นี้มึงหยิบไม่ได้หยิบขึ้นมาดิ หยิบขึ้นมาเอานิ้วแย่เอานิ้วเกี่ยวมา อะไรวะไตแค่ข้างเดียวมึงหยิบไม่ได้มานี่ เอามา เดี๋ยว เอามานะ ไต กำ นะ กวนตีนอีก เฮ้ย โอ้ยช่างแม่งอะ โอเคอะ มาเอาไตใส่เลยดีกว่า นะบ๊อบ เราจะเอาไตใหม่ใส่ให้คุณแล้วนะเปิดกล่องดิวะเปิดนั่นแหละ โอเค โอเค หยิบแม่งอันหนึ่งเอ้ยหยิบข้างหล่นนะเว้ย เอ้ย อ้าวไม่ผ่านเหรอ ต้องเอาไตเก่าออกก่อนเหรอเฮ้ย เดี๋ยว กูตัดกระเพาะก่อน แล้วมันเอาไตออกไม่ได้ จะอึดอะไรนักหนาวะ แม่งที่จะผ่านมันก็ไม่ให้กูผ่านนะ ฮะ ฮะ จะเอายังไงทิ้งแม่งเลย เดี๋ยว เนี่ย อ่ะ แม่งเอ้ยของไปหมดแล้ว เอ้ย อ้าว บ้าแล้วกู เดี๋ยว เลือดเหลือ 1,300 แล้วจะทำยังไงดีเอาไตออกมา วะ หยิบออกมาดิ หยิบออกมา นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละฮ่าฮ่าฮ่า หลังจากที่พยายามอยู่นานนะแล้วก็สามารถเอาไตออกมาได้แล้ว อ้าว ไม่ผ่าน อ้าว เอ้า ไม่ผ่านวะ เอ้า มันก็เสร็จแล้วนี่ เจ๊กูทำอะไรอีกวะ เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เสร็จแล้ว ผ่านดิ ผ่าน เอา เอา ไม่เข้าใจวะ เดี๋ยว ผ่านดิวะเฮ้ย เฮ้ยมึงผ่านดิ เฮ้ย ผ่านดิ เสร็จแล้ว ผ่าตัดเสร็จแล้ว เอา ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ภารกิจไม่ยอมผ่านแล้วเลือดมึงดูเลือดมึงดูเลือด เฮ้ยหรือว่าใส่ไม่ตรงช่องวะ เฮ้ยแต่กูใส่ลงไปแล้วอะไตอะกูเปลี่ยนให้มึงแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไต เฮ้ย แม่ง เฮ้ยผ่านแล้วไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย ต้องให้กูทำยังไงอะ เออ เอ้า ไม่ผ่านว่ะท่านผู้ชม อะไรวะ เอ้า มันถูกแล้ว เจ๊กูทำอะไรอีก เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ ผ่านดิ ไม่ผ่านเหรอ เอ้า กูต้องทำอะไรอีกวะ ฮะไม่เข้าใจวะ หรือว่า ต้องใส่ไส้ลงไป เหมือนเดิม เปล่าวะ ต้องใส่ไส้เปล่าวะ โอเค มันต้องใส่เปล่าแต่ ก็ใส่ลงไปก่อนนะเผื่อมันต้องใส่นะโอเค เลือดเหลือ3 2 10ตายเอ้าไม่ผ่านเรียบร้อย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เอ้า อะไรวะมันเฟลได้ไงวะไม่เข้าใจ เฮ้ยมันผ่านแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ มัน เฮ้ยเอามือออก มันผ่านแล้วจะเฟลได้ยังไง อะ เกมแม่งเกรียนว่ะเกมเนี้ย กูจะไม่เล่นแล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ตัดออกให้หมดก่อนแล้วค่อยออกทีเดียวโอเค ปล่อยปล่อยปล่อย เจ้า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 เราจ้าเราจ้าเราจ้าเรา เฮ้ย มันต้องทำยังไงวะ เอามานี่กูจะฉีดยา กูจะฉีดยา หยิบยาขึ้นมา หยิบเอาเอ้ยยา หยิบเอ้ยยากูยาหยิบมา นี่ ชิบหายแล้วครับ หมอโดนยา <coughs> บ๊อบ เห็นหมอไหม หมอเมา ยายเดี๋ยววะ เอาเหี้ยยาหาย ชิบหายอะมา I love you ตอนนี้I love you บ๊อบ โอ้ย ชิบหายแล้ว บ๊อบ หมอขอโทษ หมอคงช่วยคุณไม่ได้แล้ว เพราะหมอก็ยังเอาตัวไม่รอด หมอคง ต้องบอกลาคุณตรงนี้ล่ะ หมอจะไปแล้วล่ะ ชิบหาย นี่กูเป็นอะไรของกูเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับตัวกู เฮ้ยแล้วกูทำอะไรคนไข้เนี่ยเฮ้ยชิบหายแล้ว คนไข้ใกล้ตายแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นกูไม่เข้าใจ ตัดไต นั่นแหละ เฮ้ยเริ่มหายแล้วเว้ย เริ่มหายแล้วเว้ย กูคิดเองเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยอ่ะหมอ อย่าให้กูรู้นะใครแม่งเอา ยามาใส่ในขวดเอ้ยเข็มกูอะ อย่าให้รู้นะเว้ย ไตมันก็ขาดที่ดิวะ โอ้ยโอ้ยมึนกูมึนแล้ว ขาดสักที เลือดเหลือ500กว่าแล้วจะไม่รอดแล้วบ๊อบ หยิบไตออกมา อย่าเพิ่งหมดเลือดอย่าเพิ่งหมดกูกำลังใส่ โอ้บ๊อบ ลาก่อนสวัสดีครับ